โพที่ผิด
เป็นจุงจิมครับ จุงจิมได้ไหมพี่จุงจิม
<laughs> เป็นจงจิม
ยังไงก็ได้
จิมจงหรือจงจิม
จิมจิมจุงเหรอ
จิมจง
มันจิ้มจุ่มไหมครับ
ยังไงก็ได้ครับเออจิ้มจุ่ม
จิมจง
มันจิ้มจุ่ม
อ่ะเป็นไงบ้างพี่จุงกับพี่จิมตอนนี้ช่วงนี้
ครับ
ต้องซุ่มซุกซ้อมกันอยู่แน่ๆเลย งานใหญ่ใกล้จะมา
อ๋อพูดได้แล้วใช่ปะ
เขาประกาศยังเขาประกาศ
ประกาศแล้วดิประกาศแล้ว
กะแล้ว
เขาเขาเป็นเป็นเป็นเงาอยู่
ฮะ
มันเป็นเงาอยู่
ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราสองคนก็ได้ขึ้น แอล โอแอล
อาพูดพูดพูดได้พูดได้
อ่า
โอเค
เป็นไงบ้างอ่ะกับกับเวที
นะครับ
แอล แอล ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าผมรู้สึกว่า
ครั้งที่สี่แล้วนะเนี่ย
คือเป็นครั้งที่สี่ใช่ไหมใช่ไหม
ครั้งที่สี่แล้ว
สี่แต่ว่าเราขึ้นครั้งที่สามเราขึ้นครั้งที่สามแต่ว่าอันนี้คือครั้งที่สี่
สี่สามคือคือ ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าเออครั้งที่แล้วทำ standard ไว้ค่อนข้างโอเคครับผมก็เลยแบบมีความกดดันเล็กน้อยกับ
อืม อ่า
เอ่อกับโชว์ที่จะทำครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องทำให้ดีกว่าโชว์ของเราที่แบบเราทำไว้
อ่า
อ่า
อ่าพี่จิมเป็นไงฮะเตรียมตัวอย่าง
ครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าถือว่าได้มาพักเบรกพักเบรกแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อเรียนเรียนเยอะแล้วก็ทำวิจัยเยอะมากๆครับก็ถือว่าเอ่อถือว่างาน
อ่า อืม อ่าฮะ
แอล โอ แอล ก็เป็นงานที่เอาไว้คลายเครียดแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆแล้วกัน
อ่า อ่
อ่า
ครับ
า
เอาเวลาที่ไหนไปซ้อมก่อนสำหรับ
อะไรนะครับ
<laughs>
พี่คุณหมอ
ก็นั่นน่ะสิครับ
เออ
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิครับจุงด้วยใช่ไหมเวลาที่ไหนไปซ้อม
ไม่แต่มีมีคิวล็อกมาค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
อ่า
เป็นเดือนเลยครับ
อืม
มีคิวล็อกเข้ามาแบบเฮ้ย
แต่ว่ามันใช้เวลาสั้นมากเลยนะแค่มีนาสองหรือสามเดือนก็จะต้องขึ้นเวทีแล้วนะ
อะไรนะ
ใช่ครับ
ไม่สั้นอาจริงผมว่าประมาณสองอาทิตย์ก็ก็อยู่ไหมหรือว่าสาสาม
อ๋อ อันนั้นของน้องไงน้องน้องเก่งน้องเก่ง
อ๋อไม่ ไม่ไม่ I mean like ก็ก็จริงๆก็แบบด้วยความที่คนมันเยอะด้วยผมเชื่อว่าสมมติว่ามี
ใช่อ๋อเราแบ่ง part กันเยอะใช่ไหม
ไอพี่ลองคิดดูเพลงเพลงเพลงหนึ่งใช่ไหมแบ่งกันร้องยี่สิบสองคน
อ่า อ่า
มันต้องแบ่งยังไง
สิบคู่
ฮะก็ร้องคนละคำไง
แบ่งยังไง ก็ร้องคนละคำไหม
อ่า
ช้าง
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 เคย
เห็น
ช้าง
ลึก
อ่
เปล่า
เออครบแล้ว
า
เออเห็นไหม
<laughs>
อ่ะงั้นมาคู่ของเราก่อนเราคุยกับน้องซียังไงฮะคุยกับพี่น้องซียังไงฮะคู่ของเราจะมีอะไรมาโชว์สำหรับปีนี้
อะไรนะครับ ก็ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
วันนี้พี่ว่าจะมาใส่เจาะหรือว่าใส่เซ็กซี่หรือว่าใส่น่ารักครับ
อ่า อ่าอ่ามา
หนักไปทางไหนมากกว่า
มา
เอาจริงไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันนี่ผมก็ไม่
อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆอันนี้คือตอบไม่ไม่ได้ตอบหลบ
เหรอ
spoil เลยอะไรคือไม่รู้ไม่รู้จริงๆ
อืม
อันนี้ยังยัง
เออ
ครับ ครับ
เออ
ไอปีที่แล้วน่ารักทำน่ารัก
เออใช่
อืม
ใช่ไหม
เออ
ขอบแท็กปีแล้ว ครับ จำได้จำได้ไม่คือตอนนี้ผมผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นใช่
ทำได้ทำได้
แต่มันมีมีภาพอยู่ในหัวมองไหมว่าปีนี้เอออยากจะนำจะคู่เราจะเป็นยังไงจะไปตีมอ่า
ก็พอมีครับก็พอมีครับ
อ่า
แต่ว่าผมก็ผมก็ยังไม่บอกพี่แล้วกัน
อ่า
อ่า
ขึ้นแบบปีน
กลัวกลัวทำไมกลัวกลัวโดนปรับกลัวพี่ฐานที่เก็บเงิน
อ๋อ
ใช่
ก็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 เป็นแสนน่ะ
ไม่พี่ฐานงบ
ครับ
อ่ะแต่ที่มีเพลงอยู่ในหัวมั้งไหมเอออยากจะร้องเพลงนี้กับอ่าคู่เพราะมันต้องเป็นเพลงคู่มันต้องร้องด้วยกันสองคนอยู่แล้วคอนเสิร์ตนี้
<laughs> อืม ก็มีอยู่ในหัวครับ
อ่า
ก็มีอยู่ในหัวครับ แต่ก็ไม่บอกพี่อยู่ดีครับ
เอา
อ่าแล้วได้คุยกับสี่บางอย่างว่าจะเป็นแนวไหนเอาร็อกเออป๊อปเอยหรือว่าอาจจะเป็นเคป๊อปไปเลยหรือยังไง
จะเป็นอืม
ก็ อ่าจุงก่อนแล้วกัน
เราจะเป็นแนวร็อกหรือว่าเป็นแนวรักครับ
อ่าอ่า
อืม
โดโด
ล็อกกับรักมันไปด้วยกันได้ครับน้อง
เอ้ ยอ่า
ล็อกแบบลัก
ถ้าเป็นร็อกก็แบบอยู่กับพวกอย่าบวกกับพวกอุ้ยพูดพูดไม่ได้คนอื่นเอ้ยไปรุ่นคนอื่นอีก
ร็อก อ่าอ่า
เออ เห็นไหมล่ะ
เออเออ
แต่
เห็นไหมล่ะ เราพูดเยอะเดี๋ยวเราก็จะโดนเราไปอีกอะ
อ่าใช่ใช่
แล้วคิดคิดว่าเอาไป ขิงคู่คู่อื่นได้ไหม
ฮะ
คิดว่าต้องเอาไปขิงคู่อื่นเนี่ยจะยังไง
โอ้ยผมไม่ขิงใครอยู่แล้ว ผมไม่ขิงใครอยู่แล้วแล้วทุกคนผมว่าทุกคนมางาน
อ่า
แอล แอล เพื่อมาเอ่อหาความสุข
อืม
หาความสนุก นี่ผมเพิ่งไปทำวิจัยมา ก็เจอรุ่นน้อง
อ่าฮะ
เขาก็เป็นแบบแฟนคลับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เงี้ยเขาก็บอกเขาไปดู แอล แอล ทุกปีเลยนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ happy ที่เขาได้ไป มันก็เหมือนกับแบบเป็นงานที่ผมว่าทุกๆคนก็คงเหนื่อยจากสิ่งอื่นๆ แล้วก็คงมาหาความสุขจากจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ปลดปล่อย
ใช่แล้ว
อ่ะคู่ของพี่จุง
จริงๆผมมีภาพในหัวค่อนข้างเยอะเลยครับเดี๋ยวเปิดมานะครับ
จุงดังเนี่ยจุงดังเนี่ย เออ
ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์
โอ้
ลงปุ๊บกระโดดลงสระน้ำ
ยังไงต่อ เอออ่ะถ้าจุงจุงต้องดำน้ำมาใช่ไหม
ใช่ไหมสระคือผมกระโดดลงไปใช่ไหมเป็นซี
ดัง อ่า
จี ตรงทางเดินอ่ะ
อ่า
ผมเป็นนางเงือกปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นบนเวทีเปิดตัวขึ้นมา
อ่า อ่า
ๆคุ้น
อ่า
สองคน
มาก
เอ
ก็คือก็คือคุณ
คุ้นเลย
อ
ไปดู คุณไปดูทั้งทอมครูซทั้งเทเลอร์สวิฟต์
อ่า
ใช่คุ้นมาก
อ่าเออ
เอามารวมกัน
ใช่
เออ
โอ้โห สุดอยู่นะ
ฮอจากที่ไหนเหรอคะ
แน่นอน คือ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไม่เคยทำอะไรเล็กๆอยู่แล้วอ่าพูดได้เลยว่าคาดหวังกับโชว์กับ
อ่า อ่า
แอล แอล ปีนี้ได้เลยครับ
ฮอฮอจากที่ไหนนะ
เลยนะครับ
ฮอจากที่ไหนนะ
งานนี้จะจะที่ไหนนะครับ
อืม
Impact Arena ครับ
อ่า
อ๋อโอเคมีที่ให้ฮอลงเนาะ
นะ
ใช่ใช่
มีที่ให้ฮอลงนะ
อ่าลงเลย
มีมีมีอยู่แล้ว
เออ อ่า
เดี๋ยวโหนลงมาเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวปล่อยจะปล่อยบันไดลงมา เดี๋ยวผม
เออ
อ่า
โหนมาอย่างเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ ปรึกษาตลอดครับคนนี้ถามตลอดถามหาเลยกันอยู่แล้วว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วปรึกษาทีมงานหรือยัง
อะไรนะครับ
ปรึกษาทีมงานหรือยัง
ยังอันนี้ยังไม่ถามทีมงานครับ แต่ผมเชื่อว่าทีมงานเราเก่งทีมงานเราคุณภาพเราทำได้อยู่แล้วครับ
<laughs> เออ
แต่เออ
อะไรนะครับ ถ้าถ้า คือไปอย่างเช่นแบบ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ดูเห็นน้องโฟร์เขาแบบปีนเชือกอ่ะ
อ่า อ่าอ่
อ๋อ
ก็รู้สึกว่า
า
โฟร์มันเอาว่ะ
อ่า
เออ
เราก็ต้องทำให้ได้ อ่า
อ่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
สร้างสรรค์สร้างสรรค์
สร้างสรรค์เดี๋ยวน้องเขาโหนอย่างนี้ใช่ไหมเขาโหนมาอย่างนี้เขาเขาแขนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออ
ผมมัดคอหมุน
อ่า
โอ้ย
นี่เอาคอเอาคอนี่หมุนอย่างนี้เลย
โอเค
อ่า
อ่าแล้วก็ร้องแล้วก็
อะ
high note อยู่บนอากาศ
เออ
โอเค เอาเป็นว่าโหน
คิดเห็นยังไงบ้าง
เออคุณหมอคุณหมอ
โหนแล้วอยู่
ร่วมโชว์
คุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
โหนแล้วลง
คุณหมอว่าไงครับมีความเป็นไปได้ไหม
ไม่ โหนโหนที่คอแล้วอย่าค้าง ลงมาด้วย
<laughs>
เดี๋ยวจะเดือดร้อนผม
เออ
อ่าโอ้ยไม่เคยไม่เคยบอกเลยขึ้นคอนเนี่ยไม่เคยใช้แบบแพทย์ภาคสนามเลยอ่า
เออนะ อ่าแต่เอออย่างอย่างแฟนคอนแฟนแฟนของครั้งล่าสุดที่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 เพิ่งผ่านมาแล้วก็ทำมาตรฐานที่สูงมากเลยนะคู่เราอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
งวดนี้จะเอาอะไรมาให้โชว์อีกอ่ะหินเกือบหมดแล้วนะ
นั่นน่ะสิครับ <laughs> คือคุยกับดังไงว่าปีนี้อยากทำอะไร เพราะว่าปีที่แล้วก็คือคุยกันว่าว่าแบบสองปีที่ทำมาเนี่ยสามปีที่ทำมาเป็นเพลงพี่เจฟซาเตอร์หมดเลย
เออ เออ
เป็นดึมดึมเป็น Black Tie ใช่ไหมครับ
อ่า
ปีนี้ก็เลยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวกลายเป็นเป็นลูกพี่เจฟอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพลงพี่เจฟหรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือแฟนๆเขาเดากันในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เราอาจจะเปลี่ยนแผน
อ่า
ดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไร
เอา
มีอีกไหมครับ
ไม่ไม่ใช่พอทุกคนฝั่งโน้นหันมาไม่มีอะไรเหรอ ก็งงไม่มีอะไร อ่ะก็เตรียมตัวรอดูกัน
ครับ
ใกล้ๆวันกดบัตรแล้ว รู้ยังว่ากดบัตรวันไหนยังไง
จริงเหรอ
อ่า ใช่เขาประกาศหมดแล้ว
อืม ครับ ก็ใช่
หมอหมอไม่ได้ดูโซเชียลจริง
ก็ใกล้ก็ใกล้จะ
ไม่ผมเลือกที่จะไม่ดูเพราะว่าพวกพี่มาปุ๊บผมก็ไม่หลุดแน่นอน ถูกไหมแต่ว่าคือมันมีวันโปรโมทอยู่แล้ววันนี้ก็โปรโมทถูกไหม
เออ
ๆใช่
เนี่ยผมรู้ผม
ที่เพิ่งกลับมา
ผมจะรู้อะไรที่ควรรู้
อ่า
อะไรที่รู้ล่วงอะไรที่รู้ล่วงหน้าก่อน
เออ
ผมจะโดนจี้ถ้าผมหลุดไปปุ๊บผมซวยแล้วอ่ะ
อ้าวควรหลุด
อ๋อ เราต้องไม่มีอะไรในหัวใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ
ไม่มีอะไรหลุดแน่นอน
เออ
สิ่งการไม่รู้เป็นลาภอันประเสริฐ
เออ ดีครับผมแปลว่าผมรู้เยอะเกินไป <laughs> ผมรู้เยอะเกินไป
เธอรู้ทุกเรื่อง เออก็ยึดประมาณเอาฝากหน่อย
ครับ
มากดบัตรกันยี่สิบแปดนี้
ครับหมอ
วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดมี
เดือนนี้เหรอครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณครับ ครับผมก็ฝากไปกดบัตรกันด้วยนะครับ LOL นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้เดือนอะไรนะกุมภาพันธ์นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีมีศิลปินหลายๆคนนะครับมาโปรโมท
กุมภาครับ
LOL ทางช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมไปติดตามกันได้หรือว่าโปรโมทแล้วนะโปรโมทไป
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
มันจะมันจะมีมันจะคิวโปรโมทไปเรื่อยๆหลายวัน
แล้วด้วย เออเพราะไม่เพราะว่างานนี้มันเวลามันทับซ้อนกับเวลาโปรโมทใช่ไหมอ่าเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ใช่มีอะไร
อ่ะจุงต่อเลยครับ
ครับผมก็ปีนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างสนุกแน่นอนเพราะว่าจะมีสีสันใหม่ๆมี collab ใหม่ๆแล้วก็มีเพลงใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมอย่างแน่นอนครับผมผมเชื่อว่ามี
อืม มีคู่ใหม่เข้ามาด้วย
เออ่คู่ใหม่
อ่าใช อ่าคู่ใหม่ขุนเปรมอ่า
อ่ามีคุณเฟรมมีอะไรนะมีซันต้าเพิร์ด
ซันต้าเพิร์ธเพิร์ธซันต้าอะไรเงี้ย
มี มีมีมีนาฉลามมีฉลามกับพี่นักร้องอ่าครับผม
อ่ามา โอเค รู้เรื่อง
อะไรนะ
ผมรู้อันนี้ผมรู้
อ่า
อันนี้รู้แล้วอันนี้อันอันนี้ต้องรู้แล้วอันนี้ต้องรู้
ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ